สวัสดีค่ะ อยู่กับแอลลี่เหมือนเดิมนะคะ ช่อง Special Wood ค่ะ ก่อนอื่นเลยใครที่ดูอยู่แล้วยังไม่ได้กดติดตามกด follow ฝากกดติดตามให้ด้วยนะคะ วันนี้แอลลี่นะคะจะพามาชมผลงานของ Special Wood ค่ะ เป็นโต๊ะทำงานสำหรับผู้บริหารนะคะ ซึ่งโต๊ะชุดนี้นะคะจะเป็นไม้แท้ทั้งตัวนะคะ ผลิตจากไม้เกรด A ซึ่งเป็นไม้มะค่าแอฟริกาที่คัดพิเศษมาโดยแอลลี่เองค่ะ ชุดโต๊ะผู้บริหารชุดนี้นะคะ จะมีทั้งหมด สาม ชิ้นนะคะ เป็นโต๊ะตัวใหญ่ตัวนี้หน้า top จะเป็นไม้แผ่นเดียวแผ่นใหญ่แบบไม่ต่อแผ่นเลยค่ะ ลายสวยมาก สังเกตได้เลยนะคะว่าจะไม่มีรอยแตกเลย ด้านหน้าของโต๊ะทำงานผู้บริหารตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นสไตล์ดีไซน์แบบคลาสสิกนะคะ luxury ที่เห็นนี้เป็นไม้แท้ทั้งหมดเลยนะคะ ด้านหน้าเนี่ยจะดูแบบใหญ่โตอลังการแล้วก็มีพลังสุดๆเลยค่ะ แล้วก็ด้านข้างนะคะจะเป็นอีกหนึ่งชิ้นนะคะ คือเป็นลิ้นชักค่ะ มี สาม ชั้นนะคะ ด้านในนะคะก็จะเป็นลิ้นชัก สาม ชั้นแบบนี้นะคะ แล้วก็ด้านขวาเนี่ยก็จะเป็นตู้ลิ้นชักนะคะ ก็จะต่อกันเป็นตัว L แบบนี้ค่ะ หน้า top ก็จะเป็นไม้แผ่นใหญ่แผ่นเดียวแบบไม่ต่อแผ่น เป็นไม้มะค่าแอฟริกาเหมือนกันค่ะ การทำสีของโต๊ะชุดโต๊ะผู้บริหารนะคะ ก็จะพ่นสีแบบเต็มเสี้ยนแบบนี้เลยนะคะ อันนี้ลูกค้าก็จะออเดอร์เป็นแบบเต็มเสี้ยนหน่อยนะคะ ด้านหน้าก็จะไม่ต้องเงามากนะคะ ก็จะดูสวยงามแล้วก็ดูหรูคลาสสิก เป็น timeless มากๆนะคะ สามารถใช้งานได้แบบตลอดไปนะคะ ถ้าแบบโต๊ะมีรอยมีขีดข่วนหลังการใช้งานไป สอง ปีก็ขัดทำสีใหม่ได้ แล้วก็เปลี่ยนโทนสีไม้ได้ด้วยนะคะ โต๊ะผู้บริหารชุดนี้นะคะก็คือทำด้วยมือทั้งชุดเลยนะคะ ก็ใช้ช่างเฉพาะทางที่มีฝีมือมาอย่างยาวนานนะคะสำหรับท่านไหนที่ดูอยู่นะคะ เป็นผู้บริหารเป็นเจ้าของธุรกิจนะคะ สนใจสอบถามเพิ่มเติมมาได้นะคะ นี่ก็จะเป็นหนึ่งในหลายแบบที่เราผลิตนะคะสำหรับโต๊ะทำงานสำหรับผู้บริหารนะคะ ก็สามารถสอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้ค่ะ ขนาดของโต๊ะทุกแบบนะคะ ก็สามารถสั่งผลิตได้นะคะ อยากได้ความกว้างกว่านี้ หรืออยากได้ความยาวมากกว่านี้ก็สามารถสั่งได้ค่ะสำหรับลิ้นชักนะคะ เปิดเข้ามาด้านในก็จะเป็นกำมะหยี่แบบนี้เลยนะคะ วางเอกสารแบบว่านุ่มมือเลยค่ะ ทุกชั้นก็จะติดตั้งให้แบบนี้ สามารถเลือกสีได้นะคะ ถ้าไม่ชอบสีเทาก็เลือกสีอื่นได้ค่ะ ลิ้นชักก็จะเป็นแบบ soft close ด้วยนะคะ เปิดปิดง่ายค่ะ ไม่เสียงดัง แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ